ขบวนสองห้าหนึ่งนะครับ เราจะมาใน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็มีการก่อสร้าง สถานีใหม่นะครับ เป็นโครงการรถไฟทางคู่นะครับ นี่ครับ บ้านโป่ง ซึ่งสถานีบ้านโป่งก็จะอยู่ระหว่างสถานี นี่ตามนี้ครับ ถ้าไปทางด้านเหนือก็คือทางนู้นนะครับ ทางด้านเหนือทางนู้นเป็นสถานีชุมทางหนองปลาดุกครับ ส่วน ถ้าเกิดไปทางด้านทิศใต้นะครับ ไปสถานีนครชุมครับ นี่นะครับ โดยระยะห่างของสถานีบ้านโป่งและชุมทางหนองปลาดุก ห่างกันอยู่ที่ สี่ สี่จุดศูนย์ห้าเก้า กิโลเมตรครับ ส่วนสถานีบ้านโป่งห่างจากนครชุมนะครับ ห้าจุดสี่ ไม่แน่ใจว่า ห้า หรือ หก นะครับนี่ ห้าจุดสี่ น่าจะห้านะ ห้าจุดสี่ห้าสาม กิโลเมตรนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นชานชาลาใหม่นะครับ ทางนู้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นชานชาลาใหม่ ส่วนจุดบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยัง มีการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ จะเสร็จปีไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่ครับบ้านโป่งก็ยังมี มีการ ประดับนะครับ เป็น ต้นไม้เล็กๆนะครับ สวยงาม นี่ครับบ้านโป่ง ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ขบวนสองห้าหนึ่งมาแล้วนะครับ ได้เป็นรถจาก จี เอ หมายเลขสี่ห้าห้าสามแน่ๆเลยนะครับ เนื่องจากมี หูนะครับ จะเป็นสีนี้นะครับ เลื้อยมาช้าๆนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ล่าช้ามานะครับ ช้ามาสิบสามนาทีนะครับ สี่ห้าห้าสามนะครับ ลูกรักใครเอ่ย <laughs>
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
จอดแล้วนะครับผม
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งจุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีสุดปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
รถไปประจวบนะครับถึงสถานีประจวบคีรีขันธ์เวลาสองทุ่มนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครชุมมาบคตโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ฝนตกนะครับตอนนี้ ขณะนี้ขบวนสองห้าหนึ่งออกสถานีแล้วนะครับ ออกเดินทางต่อครับขบวนสองห้าหนึ่งนะครับ ค่อยๆเลื้อยออกไปช้าๆนะครับ
แต่อย่านะน้ำดี
สองหนึ่งออกไปแล้วนะครับ จะส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุมไปสายถัดไปครับ